หนูเป็นสัตว์ฟันแทะช่วงสุขภาพสัตว์น่ารู้กับ deemmi ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีจะมาพาทุกๆท่านมารู้จักกับเหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพสัตว์เลี้ยงนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ ท่านแรกนะคะ อาจารย์หมอตั๊ก อาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์คลินิกสัตว์เลี้ยง คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ และท่านที่สอง พี่หมอปองจาก deemmi แพลตฟอร์มตัวช่วยดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันนี้มีจะพาทุกท่านมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่าน ผู้ช่วยไขปัญหาสุขภาพและการเลี้ยงสัตว์ฟันแทะนะคะ เพื่อให้มีมีทุกบ้านเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปดูแลน้องๆได้อย่างถูกต้องนะคะ และมีช่องทางที่ใกล้ชิดกับคุณหมอง่ายๆ ตามนี้มาเลยค่ะ วันนี้เราจะเน้นไปที่การดูแลน้องๆแกสบี้และแฮมสเตอร์นะคะ ที่มีได้รวบรวมคำถามจากลูกเพจมาแล้วกว่า สอง ปี สาระที่ทุกบ้านต้องรู้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
ไปเที่ยวทะเลอะค่ะ
ทำไมอะคะ
นึกถึงทะเลใช่ไหม
เห็นเป็น
เออ
มันก็ร้อนๆ
คอนเทนต์มากมายค่ะ
<laughs> เนี่ยเริ่มยาวแล้ว <laughs> ไปทะเลนี่ก็มีคอนเทนต์ได้นะฝากไว้นิดนึงเขาไม่มีต่อมระบาย
โห ได้ความรู้มาก เออเป็นยังไงอะ
ต่อมระบายเกลือใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้วมันก็จะรู้สึกอ้าวๆมีโซเดียมสูงอะไรเงี้ยค่ะหมายถึงว่า มันไม่ใช่นกทะเลที่จะขับเกลือออกเนี้ยก็ไม่ค่อยดีกับร่างกายเท่าไหร่ ไปลงน้ำทะเลนี่ก็ไม่แนะนำนะคะ
อืม
ก็ เดี๋ยวไว้คุยกันถ้ามีโอกาสนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
อันนี้ก็น่าสนใจนะอยาก
น่าสนใจน่า
ดูแบบ
ไปเที่ยวทะเล
สนใจเลยค่ะ
ดูแบบทำคอนเทนต์
<laughs> ช่วงซัมเมอร์อะไร
ไม่รู้ว่ามีมีเขาพาไปทำคอนเทนต์แค่แชะภาพหรือว่า <laughs> หรือว่าน้องเขาแอบเดินลงทะเลไปด้วยนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ มีเยอะใช่ไหมคะ แบบ ใส่ห่วง ปูผ้าใบอะไรเงี้ยใส่หมวกน่ารักน่ารักเงี้ยแน่เลยเนาะ
เป็นคอนเทนต์
อันตรายเลยอ่ะ
<laughs> ต้องระวังเจอเจอป่วยเยอะอ่ะกลับมาท้องอืดอืด
อืมอืมค่ะ โอ
อึน้อยๆไม่ค่อยกินนะคะ ค่ะ
อืม
อันนี้โอเคเนาะเคลียร์ไหม
โอเคค่ะ โห คำถามนี้
ได้อยู่จ้า ยาว
น่ากังวลจริงๆ <laughs> น่ากังวลจริงๆทำให้แบบว่าหลายๆท่านที่คิดว่า
<laughs>
เออ พาน้องกลับบ้านไปด้วย พาน้องไปเที่ยวด้วย อาจจะต้องคิดใหม่นะคะ เมื่อฟังคำตอบจากคุณหมอแล้ว อาจจะต้องเลือก ในการเลือกแผนในการเดินทางที่ดีนะคะ แล้วก็จะต้องระวังในในเรื่องของโรคภัยในการเดินทางอะค่ะ
Deemmi. Be with you wherever you are.